เหลือใจว่าฉันกระโดดลงไปปาดโตกระโปรงพึ่งว่าพึ่งว่าแม่นไผละมาขาหมูกูว่าฉันโอ้มันสิไหวบละเชียวว่าฉันห้าขวบคือหลายไตแต่วันนี้โอ้สามสี่ตัวบานเฮ็ดจังใดไอ้สายบัวนี่ตายกูตายโอ้ยเนาะเหลือใจเด้สีดยาเข้าไปสะก่อนเพื่อสิพื้นขึ้นสีบขึ้นมาหมอนั่นก็แล่นเข้ามาเบิ่งกูอย่ามึงตายมันก็เก่งมาแต่ใส่ไอ้ผู้สาวแรงกระโปรงพึ่งวาบพึ่งวาบเพิ่นว่าเลียนเขามาหน้าตรงตรงไอ้สายบูกับใบหัวเพิ่นแตกนอนโคงเคงเข้าไปว่าสั่นโอ้ดุดเลยว่าเอามันตายเนี่ยกว่าหามก็อีหานี่ว่าโอ้ยมันไม่ได้เก่งดอกมันไม่ได้เก่งว่าสั่นเมื่อกี้นะเขาแลนเข้ามาแบบโง่ๆซื่อๆว่าสั่นโอ้ อย่าว่ามึงหาว่ากูฟุกเด้อกูน่ะสีมือล้วนๆนะจันเอามึงเบิ่งเนี่ยมึงเบิ่งเนี่ยโอ้ยตายตายดาวสวงบานเดะเป็นไดไปบานเอ้ยเอ้ยมันโดดอ้อยลูกปืนเบิดห้ากว่าจะเปล่าเอ้ยบาทลูกปืนต้องเบิดเอเคก็ได้สักตัวว่าสันเนี่ยเอายิ่งพื้นไปอีกบาทหนึ่งว่าสันโอ้ยเบิ่งเอาพี่น้องว้าย73 74ว่าสันว่าถอยเดียวถอยว่าบ่ได้แล้วว่าตายห้าละกูว่าสันโอ้ยถอยไปซุปถอยไปซุปว่าสันนี่ถอยไปใส่จังหวะนี่ไอ้สายบูบอจงและปีแล้วโอ้ยกูแตกกูแตกก็โอ้ยเกือบตายหามก็เสียดหัวกูไปน้อยเดียวอ่ะจันโอ้ยพันยาสักก่อนแล้วถอยบอกเดี๋ยวจังหวะนี้ขอตั้งท่าตั้งทางสักก่อนมันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจังหน่อยเสียวไปไปอยู่บ่ได้อินมันเก่งหลายไปใส่ชี้ไปใส่หน้าเก็บเบิร์ตีไปเลยว่าสันวู้ฮู้